นิทานเรื่อง สุนัขเฝ้าบ้าน ชาวนาคนหนึ่งเลี้ยงสัตว์ไว้มากมาย เขาเลี้ยงแพะไว้รีดนม เลี้ยงแกะไว้เอาขน เลี้ยงวัวไว้ไถนา และยังเลี้ยงสุนัขไว้เฝ้าบ้านอีกสามตัว ฤดูหนาวปีนั้นหิมะตกติดต่อกันอยู่หลายวัน ทำให้ชาวนาไม่สามารถออกจากบ้านได้ เมื่อเสบียงหมดลง เขาจึงได้ฆ่าแกะและแพะเพื่อที่จะกินเป็นอาหาร เดือนต่อมา ชาวนาก็ได้ฆ่าวัวกินเป็นอาหารเพื่อประทังชีวิต สุนัขเฝ้าบ้านทั้งสามจึงปรึกษากันอย่างร้อนใจว่า
แม้แต่วัวที่เลี้ยงไว้ไถนา ไว้ใช้งาน ก็ยังถูกฆ่ากินเลย ต่อไปเขาคงจะฆ่าเราแน่ๆ พวกเรารีบหาทางหนีออกไปจากที่นี่กันเถอะ
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เมื่อเห็นภัยเกิดแก่คนใกล้ตัว ก็ควรหาทางระวังตัวเองด้วย นิทานสอนใจเรื่องโรคพิษสุนัขบ้า รถถังเป็นเด็กชายอายุเจ็ดขวบ เขาเป็นเด็กดี มีใจเมตตา มักจะดูแลสุนัขและแมวในบ้านอย่างเมตตา วันหนึ่ง น้องรถถังเห็นข่าวสุนัขเป็นบ้าเพราะโรคพิษสุนัขบ้า น้องรถถังฟังแล้วสงสัยจึงเดินไปหาคุณแม่
แม่ครับ โรคพิษสุนัขบ้าคืออะไร ทำไมเราต้องกลัวกันขนาดนั้น
คุณแม่อธิบายให้น้องรถถังฟังว่า โรคพิษสุนัขบ้านั้นเป็นโรคอันตราย สามารถเป็นได้ตลอดทั้งปี โรคนี้แพร่กระจายเชื้อโรคผ่านทางสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทุกชนิดมายังมนุษย์ หากมีอาการติดเชื้อจะไม่มีทางหาย ไม่มีทางรักษา ต้องตายสถานเดียว
โรคนี้น่ากลัวจังเลย
น้องรถถังพูดหลังจากได้ยิน คุณแม่ปลอบใจน้องรถถังด้วยการบอกว่า แม้จะไม่มีทางรักษา แต่ก็ยังมีวิธีป้องกัน คุณแม่บอกน้องรถถังว่า ผู้ที่มีความเสี่ยง หรือเลี้ยงสัตว์ควรไปฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาล และนำสัตว์เลี้ยงไปให้สัตวแพทย์ฉีดวัคซีนด้วย ป้องกันทั้งสัตว์เลี้ยงและคนเลี้ยง อย่าแหย่ อย่าเหยียบ อย่าแย่ง อย่าหยิบ อย่ายุ่ง กับสุนัขที่ไม่มีเจ้าของ หรือไม่ทราบประวัติ ระวังเล็บ ฟัน และน้ำลายของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม พยายามหลีกเลี่ยงเส้นทางเสี่ยง ซึ่งมีสุนัข แมวหรือหนู หากโดนสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม กัด ข่วน หรือเลีย ให้รีบล้างแผลด้วยสบู่หรือน้ำเปล่า แล้วไปโรงพยาบาลทันที น้องรถถังรับฟังแล้วปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด แล้ววันหนึ่ง น้องรถถังก็นั่งดูทีวีข่าวกับคุณแม่ ทีวีออกข่าวด่วนว่า พบผู้เสียชีวิตจากโรคพิษสุนัขบ้าอีกหนึ่งราย ผู้ที่ถูกกัดเป็นคนแก่ที่ชอบให้อาหารแก่สุนัขจรจัด สุนัขไม่ได้ฉีดวัคซีน ส่วนแกเองก็ไม่ได้ฉีดวัคซีนเช่นกัน ทั้งคู่จึงเสียชีวิตเพราะโรคพิษสุนัขบ้า น้องๆหนูๆดูนิทานเรื่องนี้แล้วก็จำไว้นะว่า โรคพิษสุนัขบ้าเป็นโรคอันตราย อย่าเข้าใกล้สุนัขที่เราไม่คุ้นเคย พยายามป้องกันตัวเองไม่ให้ถูกสุนัขกัด และฉีดวัคซีนป้องกันโรคไว้
หมาน้อยตัวเล็กของฉัน มันขยันเฝ้าบ้าน เห่าห้องห้องทั้งวัน บางวันก็เห่าบอกบอก หมาน้อยมันชอบวิ่งเล่น แลบลิ้นและกระดิกหาง ใส่ปอกคอนำทางจูงหมาน้อยเดินเล่นด้วยกัน หมาน้อยชอบแทะกระดูก มีความสุขเพลิดเพลินบอกบอกเมื่อเห็นคนเดินห้องเมื่อใครผ่านมา หมาน้อยมันชอบวิ่งเล่น แลบลิ้นและกระดิกหาง ใส่ปอกคอนำทางจูงหมาน้อยเดินเล่นด้วยกัน หมาน้อยตัวเล็กของฉัน มันขยันเฝ้าบ้าน เห่าห้องห้องทั้งวัน บางวันก็เห่าบอกบอก หมาน้อยมันชอบวิ่งเล่น แลบลิ้นและกระดิกหาง ใส่ปอกคอนำทางจูงหมาน้อยเดินเล่นด้วยกัน หมาน้อยชอบแทะกระดูก มีความสุขเพลิดเพลินบอกบอกเมื่อเห็นคนเดินห้องห้องเมื่อใครผ่านมา หมาน้อยมันชอบวิ่งเล่น แลบลิ้นและกระดิกหาง ใส่ปอกคอนำทางจูงหมาน้อยเดินเล่นด้วยกัน
หนูมาลีมีลูกแมวเมียว ลูกแมวเมียว ลูกแมวเมียว หนูมาลีมีลูกแมวเมียวขนมันดูคล้ายสำลี หนูมาลีไปเที่ยวที่ใด เที่ยวที่ใด เที่ยวที่ใด หนูมาลีไปเที่ยวที่ใดลูกแมวตามไปทันที หนูมาลีมีลูกแมวเมียว ลูกแมวเมียว ลูกแมวเมียว หนูมาลีมีลูกแมวเมียวขนมันดูคล้ายสำลี หนูมาลีไปเที่ยวที่ใด เที่ยวที่ใด เที่ยวที่ใด หนูมาลีไปเที่ยวที่ใดลูกแมวตามไปทันที
ร้องเรียกเมียวเมียวแป๊บเดียวประเดียวก็มา ลูกแมววิ่งมาหา ตัวเล็กน่ารักน่าชัง ชอบกินปลาทู จับหนูเล่นซนทั้งวัน ลูกแมวบ้านฉัน มีกันหลายตัว ร้องเรียกเมียวเมียวแป๊บเดียวประเดียวก็มา ลูกแมววิ่งมาหา คลอเคลียกับฉันทั้งวัน ชอบกระโดดไปมา เกาะแข้งเกาะขากันจัง เงี้ยวเงี้ยวเมียวเมียว เงี้ยวเงี้ยว ร้องกันเสียงดัง ร้องเรียกเมียวเมียว แป๊บเดียวประเดียวก็มา ลูกแมววิ่งมาหา ตัวเล็กน่ารักน่าชัง ชอบกินปลาทู จับหนูเล่นซนทั้งวัน ลูกแมวบ้านฉัน มีกันหลายตัว ร้องเรียกเมียวเมียวแป๊บเดียวประเดียวก็มา ลูกแมววิ่งมาหา คลอเคลียกับฉันทั้งวัน ชอบกระโดดไปมา เกาะแข้งเกาะขากันจัง เงี้ยวเงี้ยวเมียวเมียว เงี้ยวเงี้ยว ร้องกันเสียงดัง